ครับตอนนี้นะฮะเรามีการเปิดจองบัตรเสริมนะครับผมคอน Beauty and the Beast นะฮะก็ อยากจะให้เต็มๆกันเพราะว่ามีรอบเดียวเท่านั้น ไม่อยากให้พลาดกันครับผม ก็อยากจะชวนทุกคนนะฮะมามันกันนะครับกับคอนเสิร์ต Beauty and the Beast นะครับเปิดจองแล้วสำรองที่นั่งได้เลย ติดต่อกันเองนะครับ ที่คุณรู้ว่าติดต่อที่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แค่จะมาแจ้งข่าวครับว่าจะมีการเปิดเหมือนว่าเก้าอี้เสริมอะไรอย่างนี้อ่า อย่ามัวแต่ลังเลนะครับจองเข้ามาเลยเอ๊ะพัทยาด้วยนะฮะ
พัทยาแพงมาก
พัทยา ต้องมากันนะครับ
ไว้จ่ายให้ใช่ไหม
Help me please อย่าให้ผมต้องไปเลยโดดเดี่ยวเลยนะฮะ ผมเศร้าเหงาซึม การที่ร้องเพลงแล้วไม่มีป้ายไฟมัน
ป้ายเยอะจะตายป้ายตั้งสี่สิบป้าย
นั้นยังมาอีกเหรอ สารมาก
มาแล้วนะฮะ
ใหญ่ เรื่องใหญ่มาก
บ้านอื่นก็เต็มหมดแล้วนี่ไป
กดครับ